โอ้ยสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่น Pet Awaken อ่า มาต่อจากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วผมเปิดไปได้อะไรนะ ได้ปลาวาฬ มันมันร่างหนึ่งเองอะ เนี่ยร่างหนึ่งเอง ก็ดีเลยมั้ง วอเตอร์กันบัตเทอร์เพาเบน อยากได้ร่างสองมากกว่า เนี่ยจบเอ็กเลย อืมโอ้เฟรมชาร์จ น่าสนใจ น่าสนใจ ไป รับ รับของก่อน เออ ใจเย็นๆดิวะ อย่ารีบ อย่ารีบ เดี๋ยวก่อน เราขอรับของก่อนไม่ได้ไง เออนะ ได้เถอะนะ แป๊บเดียว แป๊บเดียว เออ จริงแท้แน่นอน เมกาโปเตโต้ เออนาเชื่อเราดีแป๊บเดียว ไม่นานหรอก นี่ได้หินเมกาแล้วเห็นไหม ทีมนายจะได้แข็งแกร่งเลยนะเว้ย เออ อ่า โอเค โอเค เดี๋ยวรับของอีกนิดนึง เฮ้ย เออ เราสุ่มได้สองอัน นายอยากได้ของเจนไหนบ้างเหรอ หืม เจนสองเหรอ เจนสองเหรอ เราอยาก เราอยากได้ของเจนสามอะ อ่ะ เจนสองก็เจนสองอะ ไหน เจนสองที่นายบอกว่ามันดีแค่ไหนฮะ เออ ธาตุพืชเลยนี่วะ ของแจมเว้ย เออเออ เราเชื่อนายแล้ววะ จะไปเอาอะไร เจนสี่ โอเค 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 ใช่เหมือนกันเวลานี่เอง อุ้ย สีทองเลยอะ ออกอะไรอะ โอ้โห ใช้ได้ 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 อ่ะ ต่อไปอะไรนะ เจนสาม อ๋อ เออ เออ ดีดีดี เราก็อยากได้ของเจนสามกัน ออกอะไร ปึ๊บ อืม ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ เอาอีกอันหนึ่ง เดี๋ยว เออ ไม่เป็นไรหรอกนะ เพชรมันหาใหม่ได้ เออ เราก็รู้ว่าอาจอนาคตอาจต้องใช้อีก แต่ไม่เป็นไร มันหาได้ เชื่อเรา อ่ะ อีวุย ถึงเวลาจากลาแล้วนะ บายบาย อีวุย ไว้เจอกันเวลตอนเวลสามสิบตัว ไป เข้ามา โปเตโต้ นาย นายมีร่างเมกาใช่ไหม ใช่ นายมีร่างเมกา เฮ้ย ได้เหรียญมานี่หว่า โอเค เราสุ่มหน่อยดีกว่า เอาเจนอะไรนะ เจนหนึ่ง เจนหนึ่งมันตัวไม่ค่อยดีนะเว้ย อ่ะ โอเค โอเค เจนสอง เจนสอง ไป โอ้ ไม่มีสีอะไรเลย อ๋อ อืม ร่างขาวอีกแล้ว ใช้ได้นี่ ใช้ได้ เป็นท่าไฟแล้วหินด้วย ไหนมีท่าอะไรบ้างเอ่ย มีหาเอนเจนพาวเวอร์ไฟบาร์ล็อกโทฮัตเจนเคลียร์สมอก อืมท่าใช้ได้ อ๋อถ้า ถ้าถามว่าทีมนายสู้คนอื่นได้ไหมก็ ก็ พอได้พอได้พอได้ พอได้จริงๆเราไม่ได้โม้ ไปเราไปต่อ ทำคลิปกันต่อดีกว่า อ้าว จะดักกูอย่างนั้นเหรอ มีแค่สองตัวมาสู้กับหกตัวไหมล่ะ เจอกูหน่อย อะไรวะ โอ้ ก็ค่อนค่อนข้างเก่งจะร่างหนึ่งอย่างนั้นเหรอ นายกลัวน้ำไหม เออใช่ นายไม่กลัวน้ำไปเลย อืมร่วง อืมขิงใหญ่ขิงใหญ่ตัวเองเยอะกว่าแท้ๆมักพันร่วง อ่า โอเค อะไรให้เรามาคุยกับแม่เหรอ เออใช่ว่ะ คุณยูเคิร์ฟ ให้ super potion นะเออขอบคุณครับแม่ อืม ได้ของมาอีกแล้ว เลือดสิบแปดแล้วมีเพื่อนแล้วมีเพื่อน เราจะเป็นคนที่ไม่เลยไม่มีไม่มีเพื่อนแล้ว คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงมีหกเอง มีใครสู้ผมได้บ้าง เฮ้ย สู้เปล่าสู้เปล่าเอาสู้ไม่ได้ไหนสู้หรือเปล่า โหเวลสามสิบไม่เอาไม่เอา <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวไม่สู้เปล่า เอาเปล่าเวลเวล เวลยี่สิบแล้วคิดว่ากลัวเหรอไม่กูไม่กลัว รับดิ รับเลย รับ ไม่รับวะ โอเคไม่รับก็ไม่รับ เออมีช่วยกันได้เหรอวะ อ๋อช่วยจัดการกับไอ้พวกนี้เหรอ เป็นแค่ตัวนุ่มๆคิดจะสู้กับกูเหรอ ต่อยหน้ามันไปเลย โกคาซารุไง ผมแล้วที่เราเลือกนายมา ไม่ผิดหวังเลยจริงๆ วันนี้เป็นน้อย บ้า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  super potion โอ้ thank you มาก นายสู้เราได้เปล่าโอ้เวลยี่สิบ ไม่ไหวไม่ไหวไม่สู้ไม่สู้ <laughs> ไม่ไหว เอาพวกนี้กันดีกว่า เฮ้ยนายสู้เราได้เปล่า เรา เรานายสู้เราได้ไหม โอ้โหมันเวลเยอะอะเราไม่ไหวหรอก เราเวลอะไรกันสิบกว่า อ่าเอาเวลกันก่อนดีกว่าปะ อืม อะไรเนี่ย เด็กกระโปรงข้างทางแล้วเดี๋ยวฉันตบนายเอง ไปเลยโกคาซารุเอ้ยไม่ดิ เราอยากโชว์เมกาเราอยากโชว์เมกา โชว์เมกาหน่อย เอามาเลยปูเจโต้เราอยากโชว์ นั่นเนี่ยเมกา <laughs> อ๋อไม่ได้เข้าเลย เจอเมกาก็แน่แล้วก็ กัดมัน เป็นไงโคตรง่อย <laughs> การเมกาที่โคตรง่อยขบมันไอ้กัดมัน ไม่ตาย กัดมัน นั่นแหละสวยงาม โอเคโชว์โชว์แค่นี้แหละไม่ใช่ละ ซัดหน้ามันไปเลยอย่าไปกลัวเอ้ยเออซัดหน้ามันไปเลยอย่าไปกลัว ไม่ ล่วง อ่า ฮะ ไอ้มัน ไอ้ลิงหมูมันคือลิงหมูไอ้ตัวเนี้ย จัดการไปเลยโกคาซารุ มัดพอน นี่ เสร็จกูแน่อ่าอะไรยัดมันดิมงมันมงไม่ลวง ไม่ แพ้ต่อสู้คุณสี่แล้วไงวะไม่เห็นจะกลัวเลย เยอะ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 ก็จะแท้ มา มึงเสร็จกูแน่มงมันไปเลย เอาก้อนมงมันมงมงให้หัวแตกเอาลบได้เอา เอาลบได้เหมือนกันเอาอะไรวะเนี่ยมง ล่วง ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้ ได้มาแล้ว ไม่สิบเก้า อ่าโพชั่นโอ้ thank you มา thank you เฮ้ยนายสู้เราได้ไหม เฮ้ยอะไรเนี่ย มันคือตัวอะไรอ่ะ ไชนี่เฮ้ยโอ้ไชนี่ เฮ้ยนายมีไชนี่ด้วยเหรอน่าสนใจจังเลย มาสู้กับเรากันอยู่ สู้ไหม ทำไมสู้ไม่ได้อ่ะ เราอยากจะสู้กับนายนะ อ๋อนายสู้อยู่เหรอ นายสู้กับใครอ่ะ อ๋อสู้กับไอ้พวกนั้นอยู่เดี๋ยวเรารอนายแล้วกันนะ โอเคช่างแม่งไม่รอละ รอมาตั้งห้าวีแล้วเนี่ยขี้เกียจรอละ อืม อะไรเนี่ย ในกระโปรงข้างทางแล้วมีสามตัวเลยเหรอ อย่าไปกลัว จัดการมาเลยปูจิโต้ มันเป็นแค่หนอนโง่ ปูจิโต้นายมีธาตุเหล็กไหม ไม่มี เมกาก็ขบมันไปเลยเอ้ยกัดมันไปเลย เอามันเปลี่ยนตัวเฉย กัดมัน อืมตาย ตัวยิ่งบางๆอยู่ กัดมัน นี่ร่วง อ่ะฮะ มีแต่พวกหนอน ไม่กล้าแล้วขบมันไปเลยไอ้กัดมันไปเลย เอาเปลี่ยนตัวเฉย กัดมัน นี่ร่วง พอร่างเมกาแล้วก็สเตตจะเพิ่มขึ้น กัดมัน ร่วง กัดมัน กัด กัด กัดให้เขี้ยวโหลเลย อ่า อะไรเนี่ย ให้เราสู้สามรอบเลยเหรอ โอ้สามรอบ ขี้เกียจนะเอ้าอ๋อไม่ใช่นี่หว่า อะไรเนี่ย อ๋อมีท่าใหม่มา ท่า walk up up ตัก confirm walk up เหรอ ท่าบัฟเหรอ ก็น่าสนใจดีนะ ส่วนทัดนี่คือห้ามใช้สกิลพวกบัฟพวกนั้น อืม เสียดายเสียดายมันมีแต่ พวกกะโหลกกะลา เฮ้ย นายมีทันเดอร์ นายน่าจะสู้เราได้ใช่ไหม อยากได้แบบพอๆกันพอๆกัน โอ้ เมกาแล้วเฟรเรียนไปเลย ดูดิ เมกาไม่โคตรง่อยอะ <laughs> เอาหลบตีไม่โดนอีก เฮ้ย อย่าตาเขดิเฮ้ย เออ ก็นายตาเขจริงๆนาย นายตาเขอีกแล้วเนี่ย โอ้โห อย่าตาเขอีกนะ เออ เอาตีไม่ตายอีก เอามันติดมือ ตีมัน ตาย เพราะเราไม่เอานายขึ้นแล้วนายตีเบาๆ เราบอกแล้วนายตีเบาไอ้เหี้ย เปลี่ยนตัวเป๊ป มาโกคาสรุโซเพาหน่อย อะไรเป็ด บ้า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  ให้พวกฉันมา เฮ้ย นายสู้เราได้ไหม นายสู้เราได้หรือเปล่า โอ้โห ไม่ มันเวลน้อยกว่า อะไรเนี่ย ยังกูกู พ่นไฟยัดหน้าไปเลยตาย เดี๋ยว เราควรตายใช่ปะอ๋อ เดี๋ยวอัพ ได้ท่าเฟียวมิวมา เอามาใช้ เดี๋ยว เอมเบอร์ก็ต้องเก็บไว้ มันเป็นท่าสเปเชียล อืม อ่ะ เอามา มา สเปเชียล เอา เอมเบอร์มาก่อน เผื่อโดนลด อ่า อันนี้จะได้ใช้ได้ ไปกันดีกว่า หืมสอนอะไรเนี่ย โปเกมอนนี้แล้วก็ อ๋อนี้ เข้าได้ มันเหมือนเป็นที่แบบเก็บเวลอีกอีกที่หนึ่งอ่ะ ใช่ประมาณนั้น มันก็จะได้ของต่างๆ อันนี้ก็สามารถรีเซ็ตได้ นี่ดู นี่มันก็จะให้ของประมาณนี้ ซึ่งผมขี้เกียจจะปิดคลิปละ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้อะอะไรวะเนี่ยทำไมขาวๆเนี่ย เออช่างแม่ง สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วย คลิปใหม่จะมาเมื่อไหร่บอกเขาไว้ อืม นายก็ไม่รู้เหมือนกัน เราก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ไป ไปกันดีกว่า สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ ไปแล้วครับ บาย